สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสตาร์ทกันที่หกโมงเช้านะคะ เนื่องจากว่าฝนตกบรรยากาศดี <laughs> นอนต่อ แล้วก็มาชงมัทฉะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็กินเป็นมัทฉะมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันง่ายดีเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเพราะว่าเราเลื่อนนาฬิกาปลุกจนมันสายแล้วทุกคน แต่ถึงยังไงอย่างนั้นเราก็ยังมี <laughs> กระจิตกระใจมาเดินชมวิวหลังบ้านอยู่นะทุกคน อันนี้ก็คือดูต้นมะนาว ดูหลังห้องน้ำ แล้วก็ดูข้าวโพดที่ปลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปอาบน้ำเสร็จมา ก็ลงครีมกันแดดและมอยของเคียนุชเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็แต่งตัวนะคะทุกคนใส่ชุดจัดตารางเรียนนะคะทุกคน เช้านี้แล้วก็มีเป็นข้าวต้มค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะ แต่ว่าใส่กันไว้ แล้วก็รองเท้าเหมือนเดิม ฉันก็คิดว่ามันจะตกไงทุกคน นี่นะคะทุกคนก่อนออกจากบ้านสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ พอถึงวิไลก็คือแบบมีฉันคนเดียวที่ใส่เสื้อกันฝนจ้าทุกคนเขียวเชียวเป็นต้นอ่อนทานตะวันมาเลย หลังจากนั้นก็เดินมาเพื่อนก็มาถามว่าเพื่อนจะสอบนะคะ แต่ว่าวิชานี้เราสอบไปเมื่อวันพุธแล้ว เพื่อนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง พอเข้าแถวเสร็จก็มาซื้อน้ำเปล่าตามสเต็ปค่ะ แล้วก็ปริ้นเอกสารเรียน แล้วก็ขึ้นเรียนตอนเช้าทุกคน แล้วก็มาเรียนเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ทำครูก็สอนทำไปเรื่อยๆ พอเราทำเสร็จทำเสร็จเร็วก็ที่จริงครูทำเสร็จตั้งแต่สี่โมงเช้าอะครูให้ไปพักได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็นั่งเล่นรอเพื่อนไปค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็มาดูผลนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือฉันรีบพิมพ์รีบเสร็จเกินปุยมุย หลังจากนั้นพักเที่ยงใช่ไหมคะ ก็ไปวันนี้เรากินเป็นข้าวยำไก่นะคะทุกคน แล้วก็น้ำแดงนั่งกินไปอยู่ในมุมคนเดียว ว้าจะบ้าตาย หลังจากนั้นก็กินข้าวกันไปค่ะทุกคน กินไปก็ดูคนนั้นคนนี้เดินผ่านไป หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเรียนตอนบ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาประมาณการหรือเปล่า เออ นั่นแหละค่ะทุกคนถอดแบบแป๊บ หลังจากนั้นเลิกเรียนนะคะทุกคน แล้วก็แวะซื้อเงาะแล้วก็ทุเรียนมาให้แม่นิดนึง หลังจากนั้นก็มาซื้อยำค่ะทุกคน เราเอาสลายวากาเมะแช่น้ำมาด้วยนะคะ นี่ได้ประมาณนี้ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ร้านหน้าวัดนามนนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ทุ่มห้าสิบแปดดูหนังกับแม่เสร็จแล้วก็มาคลีนซิ่งล้างหน้าทุกคน หลังจากนั้นแล้วก็